นะครับย่อมหมายถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในหลากหลายมิติครับดังนั้นรัฐบาลคนไทยขึ้นมานั่นเองครับซึ่งในวันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีประชาชนสนใจตื่นตัวมาโอกาสแรกนี้นะครับผมขอนำพาทุกท่าน
ซึ่งการมีที่พักอาศัยที่เหมาะสมในทำเลที่ใกล้ระบบขนส่งมวลชน
กระผม ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่ได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดชมห้องตัวอย่าง และการสร้างโอกาสในการเข้าถึงที่อยู่อาศัย ที่มีคุณภาพ ในราคาที่เหมาะสม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะคะที่ในที่สุดเราก็จะมาเห็น ห้องตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกับนโยบายนี้ที่เราได้พูดกันมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เองค่ะอยากจะถามทุกท่านว่าทุกท่านทราบไหมคะว่าคนไทย จำนวนมากไม่มีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ ตัวเลขที่ได้ทำการบ้านมาค่ะก็คือคนไทยกว่า ห้าจุดแปดเจ็ด ล้านครอบครัวหรือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง รัฐบาลนี้ค่ะเน้นย้ำในเรื่องของการช่วยเหลือ support พี่น้องประชาชนนั่นคือสิ่งที่สำคัญ เราก็พยายามมีนโยบายที่จะดูแลประชาชนทุกๆกลุ่ม ให้เข้าถึง facility ต่างๆของรัฐหรือว่าให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันบ้านเพื่อคนไทยจะช่วย support ผู้ที่เริ่มทำงาน first jobber หรือว่าคนที่อยู่ในวัยทำงานที่ พยายามจะเก็บตังค์เพื่อจะมีที่เป็นของตัวเองเพื่อจะมีบ้านเป็นของตัวเองมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแต่ว่าพอเก็บตังค์ไปราคาบ้านก็สูงขึ้นเรื่อยๆ และพอไปซื้อบ้านที่อยู่ไกลจากที่ทำงาน รถก็ติดบางทีไกลจากรถไฟฟ้าด้วยซ้ำกว่าจะมาถึงที่ทำงานใช้เวลาไปแล้วชั่วโมงครึ่ง กลับบ้านอีกชั่วโมงครึ่งวันหนึ่งเสียไปสามชั่วโมงบนท้องถนนอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ คนมนุษย์ทุกคนรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกว่าการทำงานแต่ละวันมันมันช่างเหนื่อยล้าเพราะฉะนั้น เกิดผลกระทบกับรัฐบาลกับประเทศอย่างไร คนที่มีศักยภาพเหล่านั้นอายุ ที่กำลังขับเคลื่อนทำงานอย่างเต็มที่มีแรงพลังอย่างเต็มที่ ก็หมดแรง พอหมดแรงประเทศชาติแทนที่จะพัฒนาเท่าที่ควรก็พัฒนาไม่เท่าที่ควร รัฐบาลมองเห็นสิ่งเหล่านี้ค่ะที่คิดว่าถ้าประชาชนมีที่อยู่อาศัยดีๆใกล้ที่ทำงานประหยัดเวลาสามารถใช้เวลากับครอบครัวเป็นการชาร์จพลังของคนเหล่านั้นได้ก็จะทำให้เขามีศักยภาพมากขึ้นในการทำงานมีแรงผลักดันมากขึ้นในการทำงานอันนี้คือพื้นฐานปัจจัยสี่ที่ก็อยากให้ พี่น้องคนไทยทุกๆคนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่รัฐบาลมองเห็น และแน่นอนว่าเราก็ อยากให้ ประชาชนนะคะ ลดความ ทุกข์ลง ในทุกๆรูปแบบเพราะฉะนั้นนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถมีบ้านที่ดีไม่ห่างไกลจากที่ทำงานจนเกินไปและก็สามารถตื่นเช้าไปทำงานมีแรงช่วยพัฒนาประเทศต่อได้ บ้านเพื่อคนไทยค่ะ เป้าหมายก็จะยกระดับชีวิตเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนสามารถมีที่อยู่ของตัวเองและก็สามารถอยู่อย่างปลอดภัยอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องการค่ะ ต่อจากนี้ค่ะเราก็จะมีการ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่สนใจ นะคะเราก็จะค่อยๆอัปเดตผ่านทางช่องทางของรัฐบาลต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนไม่ตกไม่ตกข่าวนะคะแล้วก็ เมื่อถึงวันที่เราจะเริ่มในการ เปิดจองหรือว่าให้พี่น้องประชาชนมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นก็อยากให้ติดตามโซเชียลมีเดียของรัฐบาลเอาไว้ค่ะ แล้วก็บ้านตัวอย่างวันนี้นะคะที่เรากำลังจะพาชมกันหลังจากนี้ก็จะสามารถมาดูกันได้ทุกๆท่านนะคะที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะก็คือถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้สุดท้ายนะคะก็อย่าลืมรีบมาดูกันก่อนเดี๋ยวหมดไปซะก่อนนะคะตอนนี้เราก็เปิดขึ้นในเวลา สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะโดยที่ไม่เว้นวันหยุดหลังจากนั้นนะคะเมื่อเปิดทำการแล้วก็จะดูเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งว่าจะปรับให้เข้ากับ ความต้องการมาดูมารับมารับชมจากพี่น้องประชาชนอีกทีค่ะ โอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะกระทรวงคมนาคมค่ะที่ผ่านมาก็ทำงานหนักเป็นอย่างมากนะคะในวันนี้ก็คิดว่าหายเหนื่อยไปหนึ่ง step แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆกระทรวงการคลังด้วยค่ะเป็นเป็นหลักใหญ่นะคะในการช่วยกันทำโครงการนี้ค่ะรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะบริษัท เอส อาร์ ที Asset จำกัดนะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์แหล่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันผลักดันให้โครงการนี้นะคะเกิดผลสำเร็จในระยะนำร่องค่ะแน่นอนว่าทุกๆคนที่ช่วยกันณที่นี้ค่ะมีส่วนสำคัญอย่างมากในการผลักดันนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลเพื่อที่จะ support ประชาชนในประเทศของเราค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้ในทุกๆนโยบายของรัฐบาลเพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับเรียนสี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญรับชมตัวอย่างห้องได้เลยนะครับผม
บ้านนี้จะห้าพื้นที่จะห้าสิบตารางวาครับที่จอด ครับแล้วก็ที่ แล้วก็ที่จอดรถอีกยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับแล้วก็ที่ซักล้างอีกเก้า
สวยเลยเนาะ
อันนี้เป็นไทยคอนโด คอนโดสามสิบตารางเมตรครับ ครับ ครับอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นคอนโดครับไม่ใช่เป็นบ้าน อันนี้เป็นคอนโดมิเนียมครับ อ่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ
บอกว่า เอ่ออยู่ที่นี่มาปาร์ตี้ได้นะคะเพราะสื่อมวลชนตอนนี้คือ
สี่สิบตารางเมตรครับ
รับเพื่อนได้เยอะแน่นอนนะเพราะว่า
แตกต่างจากที่
บ้าน
สองห้องนอนครับ
ตอนนี้อยู่ได้ประมาณสักยี่สิบ เกือบสามสิบคนอยู่เหมือนกัน อ๋อมันสี่สิบตารางเมตรไงตารางเมตรละหนึ่งได้
อันนี้มีอันนี้สองห้องนอนครับห้องนอนฝั่ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะนี่คืออะไรนี่ห้องน้ำก่อน
นี่ห้องน้ำครับอันนี้เป็นห้องนอนครับ
ขอดูหน่อยสิ สวยมากแต่ว่าขอดูสักห้องก่อนได้ไหมอ่ะอ๋อขอดูห้องโอเค
อันนี้ก็เป็นห้องน้
อันนี้ห้องน้ำครับ
อ๋อโอเค shower อยู่นี่แล้วโอเคอ๋อ
ห้องนอนจะจะอยู่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นห้องนอนที่สอง
อันนี้ก็ดูกว้าง อันนี้อันนี้คือคอนโดเหมือนกัน
อันนี้คอนโดไทยสี่สิบตารางเมตร สองห้องนอนครับ
อ๋อสองห้องนอนอ๋อเป็นอย่างนี้ไง
กระจกกระจกนี้ก็สไลด์ได้ครับอันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่ง
สื่อเข้ามาเยอะขนาดนี้คือปาร์ตี้ได้เลยบ้านนี้ อ๋อโอเคห้องนอนก็สบายสบายก็ห้องนอนหลักห้องนอนรองอะนะ
ครับ
ถ้าเหมือนถ้าเหมือนที่บ้านเวลาแบบบ้านขายห้องนั้นก็สามารถปรับเป็นห้องทำงานได้
ใช่
แต่ที่อยู่ทั้งหมดสี่ที่โดยรวมกัน
สี่ที่รวมกัน ต่อไปเป็นท้ายของ นี่ก็เป็นห้องนอนครับ ผ่านสไลด์ แอร์ให้ทีวีให้
สี่สิบห้า สอง bed หนึ่ง bath หนึ่ง kitchen
ใช่ครับ นี่แหละครับ
ทีวีใหญ่ด้วยอ่ะ ทีวีใหญ่ด้วยเนาะ ห้องมีทีวี
อ๋ออันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นที่สองชั้น อันนี้แปดชั้นอันนี้สิบสองชั้น
โอเคค่ะ
โปรเจกต์นี้มีทั้งหมดที่ที่จอดรถตัวบ้านห้าสิบตารางเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ที่จอดรถยี่สิบห้าข้างหลังบ้านเป็นพื้นที่สร้างร้านอีกเก้ารวมแล้วแปดสิบสี่ตารางเมตรแต่พื้นที่บ้านทั้งหมดห้าสิบตารางวา ก็มีสวน
อย่าชนครับ
ครับ อันนี้ก็จองผ่านเว็บไซต์ครับ เรามีอยู่สี่ location นะครับ เอาไปอยู่ในตะกร้านะครับนะครับถ้าเรา pre-approve อยู่ในตะกร้าทั้งหมดนะครับคนที่จองไม่ต้องแย่งคิวครับเสร็จแล้วนะธอสจะเป็น ตรวจคุณสมบัติว่ารายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น ต้องเป็นสัญชาติไทยตามที่ระบุ เสร็จแล้วนะครับก็จะเชิญไปเป็น post approve ก็คือการปล่อยสินเชื่อ นะครับ
เพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินนะขอนิดนึง นิดอย่าเพิ่งเดิน
พอเราเห็น demand แล้วเราก็สร้างตาม demand
ทอสอเลยครับ